นี่ โอ้สุดยอดพี่น้องสุดยอดนี่ละ ชีวิตชาวไร่ชาวนาพี่น้อง กำลังปั่นนาพี่น้องนี่ละ นี่ ธรรมชาติพี่น้องมันธรรมชาติ นี่ คุณพี่น้องนกกระย่างขาว นี่ มันเรากิ้งขี่ไก่เดือน มาอีกแล้วพี่น้องมาอีกแล้วหอบสองหอบสอง สัตว์อีกแล้วสัตว์มาอีกแล้วนี่เป็นยังไง ว่าจังไงว่าจังไงนี่ได้บอนี่ได้บอมาแล้วมาแล้ว สิ่งขนมหน้ามาแล้วพี่น้อง นี่นี่นี่ โอ้ สุดยอดสุดยอดสุดยอดนี่ละ ศิษย์สาวหน้าพี่น้อง แหกโค้งแหกโค้งมึงโคตร นี่ละพี่น้อง จะไปทางไหน อยู่ให้อยู่หน้านี่ละ ศิษย์สาวไร่ชาวนาชาวเกษตรกรเฮา นี่ ทางนี้ก็ วันเขาได้ วันเดือนกว่าเลยพี่น้อง3 อาทิตย์3 กับ 4 อาทิตย์นี่ละ ทั้งเขาทั้งหญ้าพี่น้อง งามสำกันเลย นี่ ได้ใจขนาดเลยนี่ละ เซเฟอร์ ตัวจริงเสียงจริงพี่น้อง สุดยอดสุดยอดเลย ปั่นได้2 หอบ 3 หอบแล้วพี่น้องใกล้จะสำเร็จละ นี่ให้นี่ เป็นให้ต่อไปพี่น้อง แล้วให้นี้ ก็มาต่อให้นี่พี่น้อง ละยัง2 ไห้บ่ทันได้ปัด นี่ธรรมชาติ อยู่ไฮ่อยู่นาพี่น้อง นี่ละ เป็นจั่งใด อากาศสดชื่นแจ่มใสพี่น้อง ท้องฟ้า อากาศมื้อนี้ ละ โอเคเลย อากาศดี ลมพัดเย็นสบาย นี่ เรียบร้อย สำเร็จ ปั่นสามฮอบพี่น้อง สามสี่ฮอบนี่ละ โชเฟอร์ตัวจริง สำเร็จเรียบร้อย และพี่น้องชาวไร่ชาวนา เป็นกำลังใจให้กันพี่น้อง สู้ๆ บ๊ายบายพี่น้อง เจอกันคลิปหน้า คลิปนี้ไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง คลิปหน้าพบกันใหม่เด้อครับ